จะบาปไหมถ้าหลอกแฟนไปเลเซอร์ สวัสดีค่ะทุกคนไม่รู้ว่าคู่ใครมีปัญหาแบบเราบ้าง คือแฟนของเรามีภาวะนอนกรนแล้วนางก็ชอบบ่นว่านางง่วงในเวลาทำงาน อีกอย่างคือรู้สึกไม่สดชื่น และนอกจากแฟนจะมีปัญหาแล้วนะคะ เสียงกรนก็ทำให้เราตื่นกลางดึก เอาจริงคือหงุดหงิดมาก ตัวเราเองก็นอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ แล้วเราก็ได้ไปเห็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ช่วยลดอาการนอนกรนที่ Cosdent Clinic วันนี้เราก็เลยแอบหลอกพานางมา ปรึกษาคุณหมอ มาถึงพี่พนักงานนะคะ ก็จะให้เรากรอกประวัติค่ะ มานั่งไม่ถึงห้าวิพี่เขาก็เอาน้ำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ หลังจากที่เรากรอกประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการถ่ายภาพเพื่อเป็น before after นะคะ ก่อนทำเลเซอร์ค่ะ
ตลกมากอะคือพี่นกยังงงอยู่นะคะว่าให้มาทำอะไร
จากนั้นเราก็มาทำการเอ็กซเรย์ช่องปาก
และทำ ซี ที สแกนค่ะ
ในใจก็แอบตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักหัตถการนี้มาก่อนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเจ็บไหมและใช้เวลานานหรือเปล่านะคะ แต่หลังจากที่คุณหมอให้คำปรึกษาพวกเราก็สบายใจมากขึ้นค่ะเพราะนอกจากการเลเซอร์จะไม่เจ็บแล้ว ยังใช้เวลาน้อยและไม่ต้องดมยาสลบด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลเซอร์กันจ้า ก่อนที่คุณหมอจะเลเซอร์ในปากนะคะ คุณหมอก็ลองยิงที่มือดูก่อนค่ะ ว่าความร้อนจะประมาณไหนนะคะ หลังจากนั้นก็จะลงมือเลเซอร์ในปากค่ะ คุณหมอแนะนำว่าเราควรเลเซอร์อย่างน้อย สาม ครั้งนะคะ จะเห็นผลได้ชัดค่ะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็ลักษณะของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วค่ะ คือใช้เวลานิดเดียวเอง
ความรู้สึกแรกของพี่นกก็คือคอแห้งนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
คือเราสะใจมากอะนอนกรนดีนักต้องจัด
จะได้หายสักที
และอยากจะบอกว่าคลินิกนี้นะคะ สวยสะอาดน่าใช้บริการมากค่ะ
ใครที่นอนกรน
เราอยากให้มาลอง CosdentSleepWellNightLase เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้คุณนอนหลับสบายนะคะ